เมื่อผมกับเพื่อนได้โหลด Add-on From the Fog หรือ ฮีโร่บาย มาเล่น บอกเลยว่า Add-on นี้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว มันจะเป็นยังไงรับชมเพื่อความบันเทิงและดูคลิปได้เลย วันที่หนึ่งของการเอาชีวิตรอด วันนี้มากันแค่สองคนมีผมกับผู้บ่าวสไปเดอร์แมน เพราะอาเทนนิสันมันกลัวไม่กล้าเล่น mod ผี พวกเราได้เตรียมของเพื่อสร้างที่อัญเชิญ Herobrine ออกมา ในขณะก่อสร้างที่อัญเชิญ ก็เป็นเวลามืดพอดีเลยได้กินลูกธนูและส้นตีนผู้ไม่หวังดีทั้งหลาย
อ่ะโอเค อ่าจุดไฟเสร็จละทีนี้เอ่อไงต่อดีวะ อ่า
ระหว่างการเล่นของพวกเราก็ดูปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นตอนแรกพวกเราก็คิดว่ามันบั๊กจนกระทั่งพวกเราเดินทางมาถึงไบโอมน้ำแข็ง
เสียงเหี้ยอะไรวะน้ำมันเหี้ยอะไรวะนั่นน่ะ เอ้ยน้ำมันอยู่ free from the hero but I sleepy on the แม่งเคยฟังเพลงนี้แม่งไม่เด็กแล้วนะช่างแม่งเถอะไอสัตว์วิ่งวิ่งไปล่าแม่งดีกว่าก่อนแม่งจะหายไปเหี้ยเดี๋ยวมาเจอกูเหี้ยเอาเหี้ยแม่งแม่งวิ่งหนีไปละวิ่งหนีไปละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมานี่ก่อนกลับมานี่ก่อนเหี้ย เฮ้ย แล้วตรงนี้แม่งมีเอ่อ redstone torch กับเอ่อเนื้อซอมบี้ แม่งวิ่งหายไปไหนแล้ววะ
พวกเราเดินทางมาจนถึงไบโอมบึง และพวกเราก็ได้เจอกันมันอีกครั้งแต่ครั้งนี้พวกเราเป็นฝ่ายที่โดนเล่นด้วยลูกไม้ตื้นๆของมัน หลังจากที่พวกเราถูกระเบิดกันแล้วตัวเกมก็เด้งพวกเราออกทันที